สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL ครับผมตอนนี้ รถบัสก็มาจอดเรียบร้อยแล้วนะครับผม อู้ร้อนมากเลย อากาศร้อนมากครับ เย็นบ่ เย็นหรือร้อน
เย็นอยู่ครับ
เนาะ
จะเป็นสอยดาวหนูนาพาโชค ไม่ว่าจะเป็นที่กองอำนวยการของอาจารย์หน่องนะครับที่ให้พรนะครับเสียงหวานๆนะครับตรงโน้น แต่ถ้าจะสอยดาวนะครับตอนนี้พัดลมเหลืออยู่หลายตัวนะครับพัดลม
มาทีมเวทีบ่ทันมาฮอดพี่น้อง
เตรียมอยู่ด้านหน้าพัดลมนั้นนะครับทั้งหมดเลย แต่อยู่ที่ท่านจะมีความสามารถนะครับนำรางวัลของเรากลับบ้านได้ไหมนะครับ20 บาทสองแผง20ไข่นะครับสองแผง20 30ฟองต่อหนึ่งแผง
พี่น้องครับบรรยากาศ
คูณสองก็ 60ฟอง
โอ้
หาที่ไหนไม่มีมีที่นี่ที่เดียว60ฟอง20
มีหม่องอยู่
บาท ตลาดนัดไม่มีขายตามตลาดเก่าพันดอนตลาดถูกก็ไม่มีขาย
ฮะ แคบ
มีที่หนูนาพาโชค
แคบคักเหรอ
สองแผง20 บาท แต่ต้องไปซื้อบัตรซื้อตั๋ว
ฮะ
นะครับเพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ทุกสลึง มอบให้ทางวัดไม่มีเข้ากระเป๋าไม่มีเข้ารถ
คัน คันแนวนี่ครับทุ่งนาจั่งสิดีกว่าเนาะ
เออตรงหน้าดีกว่า
เพราะว่ากรรมการไม่อยากได้สักบาท
เวทีมันสิเลยไปฮอดพู้นพู้นเดะ
พูดแล้วเลย
แต่เงินวัดได้แล้วไม่ดีนะครับต้องอยู่วัดอย่างเดียว
หนทางอะไร
เพราะว่าจะบำรุงพระพุทธศาสนานะครับไม่ว่าจะเป็นศาลาการประเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นอุโบสถนะครับกำลังรอสร้างหลังใหม่อยู่นะครับก็รอแรงศรัทธาจากพี่น้องทุกคนที่เดินทางมาร่วมทำบุญกับทางวัดจอมแก้งศรีโพธิ์ไทย
ไปนอนไส
ของเรานะครับหรือว่าวัดบ้านทุ่งนะครับเนาะที่พี่น้องรู้จักกันดี นะครับหนูนาพาโชคตอนนี้ ไข่สองแผงครับ60 บาทนะครับ60ฟอง20 บาทนะครับรีบเร่งเร็วไวรีบตัดสินใจกันเข้ามานะครับ
บรรยากาศช่วง ก่อนบ่าย
น้ำยุ่ใส่ได้
ช่วงบ่ายนะครับ ไม่ใช่ก่อนบ่าย
น้ำเนี่ยหามาให้ผมเนี่ย
โอ้
ว่าผิดว่าถูกลิ้นพันกันนะครับ
ร้อยตำรวจโท ร้อยตำรวจตรีก็
ว่ารู้ก็รู้ว่าได้กินน้ำลิ้นกับพันกันโอ้โหก็จะตาย
เสร็จกันเนาะ พู้นน่ะ พู้นน่ะมีแต่ยศข้าราชการเบิดเรือนหลัง <laughs> เสร็จเบิดเลยแม่นี่ พี่ทางพี่ไหม ทางพู้นไหมพู้น มีแต่ข้าราชการ <laughs> เออ
รีบเร่งเร็วไวรีบตัดสินใจกันเข้ามาเพราะว่าวันนี้
โอ้ยแดดร้อนคัก
เราจะให้หนูนำพาท่านไปรับรางวัลนะครับ บัตรการกุศลหนูนาพาโชคของเรามีไม่เยอะนะครับมีแค่36ใบ รอบนี้ใบละ20 บาทนะครับท่านซื้อหลายใบท่านก็มีโอกาสที่จะได้รับรางวัลกลับบ้านมากขึ้น
แล้วครับพี่น้องนั่งไก่นั่งไก่
ท่านซื้อน้อยใบ
มาครับมาครับพี่น้อง
การที่ท่านจะลุ้นรางวัลก็มีน้อยนะครับแต่โชคดีจะ
มาทำบุ
รวมกันครับพี่น้องของเฮา
ได้ไข่สักใบหนึ่ง สองแผง60 ฟอง
บ่ว่าอยู่ไกลอยู่ไกล
คุณแม่ผู้ใหญ่
ฮะ
ครับ
จะรับกี่ใบ
ผู้คน
กินแล้ว
ดีครับ
อยู่อำเภอกุดจับเพิ่นก็ยังมาครับ
รับกี่ใบดี คุณแม่ผู้ใหญ่
อยู่อำเภอประจักษ์เพิ่นก็มา
บ้านหนองอุดมนะครับรับ3 ใบคุณแม่ได้เบอร์อะไรบอก
ป๊าด ไปกินก๋วยเตี๋ยวอยู่หั่น
ก๋วยเตี๋ยวอยู่ใส่
นะครับ
เอา
คุณหนูไปรับเลยครับคุณหนูไปเรียกกับเบอร์เลยครับ3 ใบ
โอ้นี่แม่ โอ้
รอบนี้ไข่60 ฟองนะครับ ถ้าคุณแม่ได้ไข่อย่าลืมให้ผมสัก2 ฟองเด้อ ผมจะไปต้มแล้วกินกับน้ำปลา <laughs> ยังไงครับต้องมีผู้ที่โชคดีเพราะว่าท่านเดินมาบอกว่า 3 ใบ
โอ้ พี่ตะพูมันหมันเนาะ
3 ใบ 60 บาทนะครับ
ครับพี่ตะพูมันหมัน
เวทีพระท่านมาอยู่
ครับไปโชคดีโชคดีเด้
ครับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
บ่าย 2ผลแล้วเนาะเวที
อ
อยากจะร่วมทำบุญ กับหนูนาพาโชคนะครับ
ไว้ดีมีแห้งเด้อ
ก็แวะได้นะครับ ท่านจะได้ไข่ 60 ฟอง
ร่างกายแข็งเด้อคุณหมอเด้อร่างกายก็แข็งแรงครับ
ซื้อบัตร 3 ใบ
ต อนรับครับตัวปัวเบาหวาน
แล้วท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้ใหญ่บ้านซื้อ 3ใบ
หมอแดงก็มาหมออ้อมก็มาครับ
คืนนี้รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน
พี่น้องของเฮา
FC นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC นะครับคุณอุ๋งอิงหรือคุณหนุ่มโจยมนินทร์นะครับ
เชิญครับเชิญพี่น้องทางไกลทางไกล ครับมาครับมา
วันนี้มาครบทีมงาน
มาทำบุญรวมกันครับ
ไม่ว่าจะเป็นพ่อแหลมก็มาแล้วนะครับหรือจะเป็นคุณคำมอดนิกรน้อยวันนี้ครบทีมตลกนะครับ
คูปอง 20 บาทครับได้แล้วครับมาจงไหครับ
รับรองว่าได้ฮากันที่แตกที่แตนคืนนี้
มาของใดไหใดหน่วยใดครับ
ครับผม สาวน้อยเพชรบ้านแพง
พี่น้องครับ
ไม่ผิดหวังแน่นอน
มาเอาครับมาเอามาจงเอา
แต่วันนี้ที่ไม่ผิดหวังก็คือเขาไข่มา60
เลือกไปด้วยไหครับ
ฟอง
เพราะว่าเตรีย
ไข่ 60 ฟอง
มพัดลมพร้อมครับกันกระตาหน่อยกระตากระตาจังนั้นทิพย์หน่อยทิพย์เอาใหญ่กระว่า
20 บาท 20 บาทเท่านั้น ราคานี้ ไม่แพง
หอม้อยหอเงินพร้อมกันครับ
ถ้าแพงเราไม่เอา
เราก็ยังขึ้นเราก็ยังทาน
ไข่60 ฟอง20 บาท
เขาว่าวันนี้ตลกหาขี้แตกขี้แตกเขาว่าวันนี้
ดีๆ
แม่มึง
โอ้โห
อันตัวมาแต่ใส่ พากันโทษ
เขาว่าตลกหาขี้แตกขี้แตกเลยมันนี้
อย่ามาทาย
เป็นหยัง
บ่มีหมวกใส่
โอ้
บ่ได้ใส่ผ้ากันเปื้อนมันบ่ถือหลักอนามัย
ย โอ้ ย กูทายมา8 ปีแล้ว
เออ
มันมีหลายช่องที่เข้ามาส่วนมากจะมีช่องดังๆช่องเดียวแหละที่เข้ามาหาเราแม่
ใช่เหรอ ช่องนี้ใช่ไหม
ช่อง ใช่ค่ะช่องพ่อกานต์ชัย
เหรอ เขาว่ายังไงบ้าง
บอกว่าให้แม่ครัวใส่หมวกใส่ผ้ากันเปื้อน
โอ้ซื้อมาให้หน่อยสิ ซื้อมาให้หน่อย
ซื้อมาก็ไม่รู้ว่าจะใส่ไหมมันเคียงนะพ่อ
เออ
ไม่ใส่หัวค่อยก็เปียกอยู่แล้ว
เออ โอ้ยอยากกินก๋วยเตี๋ยวแล้ว
ป้านพอมาขึ้นมามีหอนางไป
ไม่มีทาง
กราบเรียนเชิญสาธุชนคนใจบุญ
ไม่น้ำมันไม่เสียว โอ้รถเวทีบ่ทันมาอยู่ รอแป๊บรอแป๊บ
ท่านมาแล้วครับ
ทัน
ท่านเช็คเล่า
เขาตั้ง4 โมงแลงเขาก็ทัน เขาตั้งแป๊บเดียว
รอเช็คเล่า
เช็คทราบก็ประมาณทุ่มครึ่งครับ ทุกวัน ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
ทุกมื้อไล่จนตา
บอกเลยมาแล้ว
จูนตาทัวแล้ว
มาแล้วนะครับทีมงาน 4 คัน
ไปยัง
โอ้แดดคัก
ไปยังกับเบิ่งแก่แล้วมันคืออดบ่ได้ ผมติด ถ้าพุ่นแม้แต่ก็มาไอ้ก็หอดีครับ ต้องเบิ่งทุกมื้อ
โอ้แดดคักเนาะ
ครับแดดแดดมันเพิ่ง้แดดมื้อฮ้อนมื้อนี้แหละเมื่อวานก็บ่ฮ้อนปานนี้เด้
โอ ตายตายตาย โอ้หมู่บ้านก็ฮ้อน หมู่บ้านก็แดด โอ้ย ถือบ่น้อเลข <laughs> เมื่อคืนเมื่อแรกสิซื้อเลขลาวอยู่
โอ้จะเอาเหล็กเหล้าอีกบ่พ่อ
ฮะ
จะเอาเหล็กเหล้าอีก
เอาแล้วเนาะเมื่อคืนมีคนมาบอกเลขได้เมื่อคืนนี่6 โตพุ่น
โอ้เอารางวัลที่หนึ่งเลยตัวนี้
แต่ว่าสิซื้อเลขลาว ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ช่องกระชายระเบิด Official ครับผมพี่น้องโอ้บรรยากาศช่วงบ่ายๆนะครับ
เอาไปจกบาทแลกแปลว
โอ้ยนี่นะของหลายจกอยู่ใส่กระไดคือไกลหั่นล่ะเอาพอยังแหลมคือบ่ทันไปไสมาไสอยู่
ชอบไปคนจังสี่คือยังหมันอยู่
บ่ได้ไปดอก
ไปเป็นจังซั่นไป
ผู้สดใสคือเฮาเนี่ย
อืม
เจ้าคือบ่ได้ทันไปไสอยู่มันบ่ายแล้ว บ่ได้ไปไสมันบ่นี่
หาโชเฟอร์บ่ได้ไหม
โอ้ นี่เด้ จ้างเขา2,000เขาก็ไปตัว เออ จะได้เขาไปเรียนเขาก็ได้อยู่แล้วไหม
นี่ดิ
อืม
เฮ็ดงานได้หัวเลย
พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ